สวัสดีค่ะ meihong88tarot นะคะ คลิปนี้เป็น random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ความเงียบของอีกฝ่ายตอนนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ ค่ะการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ บางทีก็อาจจะพูดรัวเกินไปนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ค่ะพลังงานคุณและพลังงานเขาอาจจะสลับกันได้นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ Five of Wands นะคะ 5 ไม้นะคะ มีแสงสะท้อนนิดนึงนะคะ The Star นะคะ Nine of Wands นะคะ Five of Swords นะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ Queen of Pentacles นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เหมือนคุณและเขานะคะ เขาอาจจะมีความขัดแย้งนะคะในตัวของเขาอยู่นะคะ เหมือนยังชักเขย่อนะคะ เหมือนกับยังตกลงกับตัวเองไม่ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Five of Swords นะคะ คุณและเขามีปัญหากันนะคะ เหมือนมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันไม่ยอมกันนะคะ นี่ค่ะมีแต่ความขัดแย้งนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเองนะคะ รู้คุณค่าในตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ คุณรู้ว่าคุณมีดีในแบบที่คุณเป็นนะคะ คุณจะไม่ยอมลดคุณค่าของคุณนะคะ เพื่อใครนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ หาเงินเก่งนะคะ ถือเหรียญใหญ่เลยนะคะ ก็คือคุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินของคุณอยู่นะคะ ในตอนนี้ แต่คุณดูสง่านะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ ดูเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ สีเขียวเลยนะคะเนี่ยทั้งชุด Nine of Wands นะคะ ในใจลึกๆเขานะคะก็ ในใจลึกๆเขานะคะ ก็มีความหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ The Star นะคะ เขายังคงมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ โดดเด่นในสายตาเขาด้วยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ มีผิวพรรณที่ดีนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ สามารถเยียวยาจิตใจผู้คนได้นะคะ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะ คุณสามารถ balance ชีวิตของคุณได้ดีนะคะ การเทน้ำนะคะ ปรับสมดุลชีวิตของคุณได้ดีนะคะ เขาก็อยากจะมุ่งมั่นพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนกันนะคะ แต่มันอาจจะเป็นแค่เพียงความคิดของเขานะคะ มาดูโอโซคูลกันนะคะ 8เหรียญนะคะ King of Wands นะคะ 3ดาบนะคะ 6เหรียญนะคะ Seven of Wands นะคะ โอสคูลนะคะบอกว่านะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ อาจจะชอบสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ เป็นคนที่รักความยุติธรรมก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ มี passion ในการทำงานนะคะ คุณมีความปราณีตนะคะ หรือว่ามีความละเอียดในการทำงานนะคะ คุณพัฒนาตัวเองอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ เขาคนนี้แอบมองคุณอยู่ แอบส่องคุณอยู่นะคะ เขามองว่า คุณเป็นคนที่ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ เป็นคนที่เขา มองแล้วก็มีความ ชื่นชอบชื่นชมนะคะ ในความขยันทำงานของคุณนะคะ แต่เหมือนในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มีความเสียใจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนมันมีความเจ็บปวดนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ บุคคลที่3ก็ได้นะคะ หรือว่าปัจจัยภายนอกนะคะ บุคคลอื่นนะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไม่สามารถไปต่อได้นะคะ เพราะว่าเราดูกันหลายคนนะคะ อาจจะเหตุผลก็แตกต่างกันไปของแต่ละคนนะคะ เหมือนตอนนี้เขาพยายามปิดกั้นความรู้สึกของเขาอยู่นะคะ อาจจะบล็อกคุณนะคะ อาจจะไม่ได้พูดคุยหรือติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ มาดูบอสซ่านะคะ ล่องลอย สาวสมัยใหม่ ท้าทาย บัลลังก์ ลืมตาดูโลก เหมือนตอนนี้คุณและเขานะคะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ ต่างไปใช้ชีวิตของแต่ละคนนะคะ อาจจะห่างหายกันไปนานแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังคงมองคุณอยู่นะคะ เขามองว่าคุณและเขาค่ะ อาจจะมีความผูกพันอะไรกันบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นรักแรกพบกันก็ได้นะคะ ที่เจอกันครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกผูกพัน รู้สึกตกหลุมรักกันนะคะ ใบนี้นะคะ มีเสียงแทรกเข้ามานิดนึงนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้นะคะ คุณเป็นคนที่ชอบความท้าทายนะคะ ไปไหนไปกันนะคะ หรือว่าคุณอาจจะชอบเที่ยวคนเดียวนะคะ หรือทำกิจกรรมอะไรคนเดียวได้นะคะ แล้วเขาก็มองว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ เขาก็มองว่าคุณเป็นสาวสมัยใหม่นะคะ เป็น working woman นะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ ทำอะไรก็มีความกล้าพูดกล้าแสดงออกในสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะ ค่ะมาดูฟังใจกันนะคะ เท่ากับที่เดิม ม้าเหล็ก แค่หลับตา น้ำเต็มแก้ว Four of Cups แม่มด Queen of Wands ไพ่ฟังใจนะคะ บอกว่านะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณอาจจะไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ เหมือนกันแบบว่ามองกันไปแล้วก็มองกันมานะคะ มองกันไปแล้วก็มองกันมานะคะ มองจนเหมือนแบบทุกอย่างนิ่งสงบนะคะ แบบไม่มีอะไรเคลื่อนไหวนะคะ แต่ ก็คือยังมีความรู้สึกที่มอบให้แก่กันนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็มีความจริงจังนะคะ ม้าเหล็กนะคะ เป็นคนที่ เอาจริงเอาจังนะคะ กับงานก็ได้นะคะ กับสิ่งที่คุณจะทำนะคะ เขารู้สึกคิดถึงคุณนะคะ แค่หลับตานะคะ เขาก็รู้สึกถึงคุณนะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันได้นะคะ ต่างประเทศได้นะคะ ต่างจังหวัดได้นะคะ หรือว่า อาจจะไม่ได้ติดต่อกันแล้วนะคะ มันเหมือนมีระยะห่างกันนะคะ เขายังคงรู้สึกคิดถึงคุณนะคะ Four of Cups นะคะ เขาอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีผู้คนเข้าหาเขามากมายนะคะ แต่ว่าในใจเขานะคะ ก็มีแต่คุณนะคะ ที่อยู่ในหัวใจนะคะ เขามองว่าคุณเป็นแม่มดนะคะ คุณอาจจะทำให้เขารู้สึกปั่นป่วนในหัวใจนะคะ บางคนอาจจะ เป็น พ่อหมอแม่หมอได้นะคะ รู้นิสัยหรือว่ารู้ความคิดของเขาได้นะคะ หรือว่าที่เพราะว่าคุณรู้อาจจะเป็นเพราะว่ามาดูไพ่ของแม่หมอก็ได้นะคะ ค่ะมาดูไพ่สุขีกันนะคะ ประสบความสำเร็จ เร่งรีบ เทวดา การเดินทาง เทวดา ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทวดานะคะ คอยดูแล ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ แล้วเขาก็ คิดแล้วนะคะว่าจะต้องรีบเร่งทำอะไรสักอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเขาอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ขอ3ใบนะคะ Very soon. Soulmate. Keep an open mind. ในเร็วๆนี้นะคะ เขาอาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณและเขาเป็นโซเมทกันนะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่าขอให้คุณได้ลองเปิดใจนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาอาจจะแตกต่างจากสิ่งที่คุณได้คิดไว้นะ ในบางเรื่องบางราวนะคะ คุณก็ ลองเปิดใจนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกันนะคะ ปรับความเข้าใจกันนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะขอให้ทุกคนมีความรักที่สุขสมหวังนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ